ถ้าอยากทานอีกแบบหนึ่งก็คือสั่งสเต็กอย่างที่ผมบอกไปดูหน้าร้านก็ได้มันมีสเต็กไก่เริ่มต้นที่299ก็จะได้ทานสลัดบาร์อย่างนี้เหมือนกัน อันนี้จริงๆมันคือข้าวเกรียบ ครับผมข้าวเกรียบกุ้งหรือเปล่า กินคู่กัน อย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ จานต่อไปนี่จุกๆเฮ้ยอันนี้เราราดเป็นน้ำสลัดอะไรครับเนี่ยงาซีอิ๊วฮะ เนี่ยนะ งาซีอิ๊วกับ Thousand Island จ้า สีมันจะออกส้มๆพังนี่เลือกเอาตามชอบได้เลยนะครับส่วนที่ผมโรยเข้าไปเพิ่มเติมก็จะมีขนมปังกรอบแบบนี้ กินได้ แล้วก็มีชีสนะครับพาเมซานชีสใส่เบคอนกรอบด้วยไม่ใส่ไม่ได้ฮะอันนี้แหล่งโปรตีนของเราขออนุญาตโซยเลยแล้วกันนะโอ้โหช่ำๆราดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอา กรอบมากสำหรับงาซีอิ๊วนะครับได้รสซีอิ๊วเข้มข้นคือมันไม่ได้หนืดมากนะมันก็เหลวๆนะแต่ว่าโคตรเข้มข้น กินกับชีสแล้วเข้ากันนะมันหอมๆมันๆ